พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 3 ผู้รับใช้แห่งพันธสัญญาใหม่ เราเริ่มจะยกย่องตัวเองอีกแล้วหรือ หรือว่าเราต้องการจดหมายแนะนำตัวต่อพวกท่าน หรือมาจากพวกท่าน เหมือนอย่างคนบางคนหรือท่านเองเป็นจดหมายแนะนำตัวของเรา ที่จารึกไว้ในดวงใจของเรา ให้ทุกคนรู้และอ่าน ท่านปรากฏเป็นจดหมายของพระคริสต์ที่เราเป็นผู้ส่ง และไม่ได้เขียนด้วยน้ำหมึก แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ผู้ทรงพระชน ไม่ได้เขียนบนแผ่นศิลาแต่เขียนบนแผ่นดวงใจมนุษย์ เรามีความมั่นใจเช่นนี้ในพระเจ้าโดยพระคริสต์ ไม่ใช่เพราะมีความสามารถในตัวเราเอง ที่จะถือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากตัวเราเอง แต่ความสามารถนั้นมาจากพระเจ้า ผู้ประทานให้เราสามารถเป็นผู้ปรนนิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ ที่ไม่ใช่เป็นไปตามตัวอักษรที่เขียนไว้ แต่เป็นไปตามพระวิญญาณ ด้วยว่าตัวอักษรที่เขียนไว้นั้นทำให้ตาย แต่พระวิญญาณประทานชีวิต แต่ถ้าการปรนนิบัติที่ทำให้ตาย คือตามตัวอักษรที่จารึกไว้บนแผ่นศิลานั้น ยังมาด้วยรัศมี แม้จะเป็นรัศมีที่จางหายไป ที่ทำให้พวกอิสราเอลไม่อาจเพ่งดูหน้าของโมเสส เพราะรัศมีบนใบหน้าของท่าน การปรนนิบัติตามพระวิญญาณ ก็จะมีรัศมียิ่งกว่านั้นอีก ไม่ใช่หรือ เพราะว่าถ้าการปรนนิบัติที่เกี่ยวกับการลงโทษยังมีรัศมี การปรนนิบัติที่เกี่ยวกับความชอบธรรม จะยิ่งมีรัศมีมากกว่านั้นหลายเท่า อันที่จริง รัศมีที่เคยมีนั้นก็อับแสงไปแล้ว ในกรณีนี้ เป็นเพราะมีรัศมีที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะว่าถ้าสิ่งที่จางหายไป ยังมาด้วยรัศมี สิ่งที่ยั่งยืนก็จะยิ่งมาด้วยรัศมี มากกว่านั้นหลายเท่านัก เมื่อมีความหวังเช่นนั้นแล้ว เราจึงพูดด้วยความกล้าอย่างยิ่ง และเราไม่เหมือนโมเสส ที่เอาผ้าคลุมไว้บนใบหน้า เพื่อไม่ให้ชนอิสราเอล เพ่งดูการสิ้นสุดของรัศมีที่ค่อยๆจางหายไปนั้น แต่ความคิดของพวกเขามืดมัวไป เพราะว่าตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเขาทั้งหลายอ่านพันธสัญญาเดิม ผ้าคลุมนั้นก็ยังอยู่ ไม่ได้ถูกเปิดออก เพราะผ้าคลุมนั้นจะถูกเปิดออกโดยพระคริสต์ แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้ เมื่อใดที่อ่านคำของโมเสส ผ้าคลุมนั้นยังปิดบังใจของเขาไว้ แต่ถ้าใครหันมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ้าคลุมนั้นก็จะถูกเปิดออก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอยู่ที่ไหน เสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่น แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ